ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่125ท่านจงใจปิดบังข้า เมื่อหลี่เว่ยหยางเดินออกมาจากห้องโถงใหญ่แล้ว จึงค่อยๆถอนหายใจออกมาอย่างโล่งงอก ไปจือกำลังยืนรออยู่ด้านนอก และเมื่อนางเห็นหลี่เว่ยหยางเดินออกมา จึงรีบวิ่งเข้ามาหา คุณหนู หลี่เว่ยหยางเหลือบมองนางและเห็นน้ำตาที่ไหลรินอยู่ที่ตาของสาวใช้ จึงถอนหายใจโดยไม่รู้ตัวและกล่าวว่า เจ้ายังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับจือหยานหรือ ไปจือเช็ดน้ำตาของตนเองและกล่าวว่า คุณหนูบ่าวและจือหยานมาอยู่ที่นี่พร้อมกัน แน่นอนว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นใกล้ชิดมากกว่าคนอื่นๆแม้ว่านางจะเป็นผู้ก่อปัญหาขึ้นมาเองแต่นางตายอย่างอนาถ ข้าจึงรู้สึกสงสารนางเป็นอย่างมาก หลี่เว่ยหยางพยักหน้าพร้อมกับแววตาที่แสดงถึงความเห็นใจ เมื่อฮูหยินสามส่งคนมาแจ้งว่าคุณชายใหญ่ลงโทษจือหยาน และพวกเขายังทรมานนางจนถึงแก่ความตายเว่ยหยางจึงก็นึกถึงความคิดนี้ทันที นางรู้จักนิสัยของหลี่เซียวหรันเป็นอย่างดี เมื่อมีผู้ที่จะทำลายชื่อเสียงและสถานะของตนเอง เขาจึงมิมีทางที่จะให้อภัยเรื่องนี้ได้ ดวงตาของหลี่เว่ยหยางกวาดมองไปรอบๆและทันใดนั้น ได้ขมวดคิ้วขึ้นด้วยความสงสัยหมินเต๋อและฮูหยินสามยังมิออกมาอีกหรือ ใบหน้าของไปจือว่างเปล่าขณะที่นางกล่าวว่า ฮูหยินสามกลับไปแล้ว แต่ยังไม่เห็นคุณชายสามเลย ตั้งแต่เรื่องงานเลี้ยงเด็กผู้นี้ก็ทำตัวแปลกๆหลี่เว่ยหยางครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ และยังคงรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกตินางกล่าวว่า ไปตามหาเขากัน พวกนางเดินกลับเข้าไป ขณะที่มองหาเขา ในที่สุดจึงได้เห็นร่างที่คุ้นเคยบนขั้นบันไดของศาลาในสวนอันเงียบสงบ หลี่เว่ยหยางมีอาการตกตะลึงพร้อมกับเดินเข้าไปหาเขาอย่างรวดเร็ว น้องสามหลี่หมินเต๋อนั่งอยู่บนขั้นบันไดในขณะที่เขามีอาการเศร้าสร้อย แสงจันทร์สาดส่องมาบนใบหน้าของเขา ทำให้ดูเหมือนว่าริมฝีปากของเขาขาวซีดขึ้นเล็กน้อย เหตุใดเจ้าจึงมานั่งที่นี่คนเดียว หลี่เว่ยหยางยื่นมือมาหาเขาและเมื่อมือนั้นสัมผัสโดนร่างของเด็กชาย นางจึงสะดุ้งเนื่องจากอุณหภูมิที่เย็นในร่างกายของเขาจึงรีบสั่งให้ไปจือนำเสื้อคลุมมา ไปจือหันกลับหลังแล้วพุ่งออกไปโดยทิ้งทั้งสองคนไว้ที่ศาลานั้น หลี่หมินเต๋อมิได้เงยหน้าขึ้น จึงเห็นขนตายาวของเขาอย่างชัดเจนขณะที่เขาหลบตา พี่สามวันนี้เกิดอ้นใดขึ้น ท่านกับท่านแม่ของข้าวางแผนเรื่องนี้ใช่หรือไม่ หลี่เว่ยหยางจ้องมองอย่างว่างเปล่าเพราะไม่รู้ว่าจะตอบสนองอย่างไรดี ฮูหยินใหญ่มีความคิดที่จะยึดทรัพย์สินของฮูหยินสามอย่างเปิดเผย ก่อนหน้านี้ที่ฮูหยินสามมีอาการเจ็บป่วยเป็นเพราะฮูหยินใหญ่อยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมด ตอนนี้ฮูหยินสามหายเป็นปกติดีแล้วและยังเป็นที่โปรดปรานของท่านผู้อาวุโสหลี่อีก ซึ่งสิ่งเหล่านี้หมินเต๋อมิน่าจะเข้าใจได้เพราะเขายังเป็นเด็กเกินไปหมินเต๋อเจ้าไม่ควรกังวลกับเรื่องเหล่านี้รีบกลับบ้านเดี๋ยวจะเป็นหวัดนางดึงแขนของเขาอีกครั้ง ตอนนี้เขายังคงมิขยับและทำเพียงแค่ขมวดคิ้วเท่านั้นขณะที่กล่าวว่า ข้าต้องการอยู่ที่นี่อีกสักพัก คืนนี้เกิดอันใดขึ้นกับเจ้า ใบหน้าของพี่สาวเผยให้เห็นถึงความโกรธเล็กน้อย เจ้าจะกลับไปหรือไม่ ข้าจะมิกลับไป ทันใดนั้นหลี่หมินเต๋อกล่าวด้วยเสียงดังทำให้ดวงตาของหลี่เว่ยหยางเยือกเย็นลงทันที นางคงมิเป็นห่วงผู้ใดโดยมิมีเหตุผลหากนางและหลี่หมินเต๋อ มิได้มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาก่อน นางจะมิสนใจด้วยซ้ำว่าเขาจะแข็งตายหรือไม่ เอาละหากเจ้ายังมิกลับเช่นนั้นข้าคงต้องกลับก่อน เมื่อกล่าวเช่นนั้นจบแล้วหลี่เว่ยหยางจึงหันหลังทันที แต่ได้ยินเสียงกระซิบอย่างน้อยใจจากทางด้านหลังว่า ท่านมีความลับกับข้า ทันใดนั้นหลี่เว่ยหยางจึงหันหน้ากลับมามองหลี่หมินเต๋ออย่างรวดเร็ว ในตอนแรกนางคิดว่าเด็กผู้นี้ยังเป็นเพียงเล็กน้อยที่ไร้เดียงสา แต่แท้ที่จริงแล้วความคิดของเขาเป็นผู้ใหญ่มาก เราไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดบังเจ้าเพียงแค่คิดว่ามันจะเป็นการดีสำหรับเจ้าที่จะรู้ให้น้อยที่สุด เพราะการกระทำเหล่านี้ใช้เพื่อหลอกล่อให้ผู้อื่นติดกับดัก จึงไม่สามารถปล่อยให้เด็กมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ได้ ท่านคิดว่าข้าเป็นเด็กอยู่เสมอ ความจริงข้าเป็นผู้ใหญ่กว่าที่ท่านคิดเอาไว้มาก ลีหมินเตอขมวดคิ้วขณะที่กล่าวต่อไปอีกว่า แล้วท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วหรืออย่างไร หลี่เว่ยหยางเริ่มกุมขมับของตนเองราวกับว่ารู้สึกปวดหัวอย่างหนัก ต่อไปนี้เราจะพยายามไม่ปิดบังเจ้า หลี่หมินเต๋อเงยหน้าขึ้นทันที จึงเห็นว่าดวงตาที่ส่องแสงเป็นประกายของเขากำลังจ้องมองมาที่นาง จนทำให้หลี่เว่ยหยางรู้สึกผิดอย่างอธิบายไม่ถูก ไม่ว่าจะเป็นฮูหยินสามหรือนาง พวกนางจะไม่มีทางปล่อยให้หลี่หมินเต๋อตกอยู่ในอันตรายเด็ดขาด หลี่เว่ยหยางกระพริบตาขณะที่นางกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง หยุดพูดจาไร้สาระ ลุกขึ้น ข้ามีได้กล่าวเรื่องไร้สาระ ขนตาของหลี่หมินเต๋อเป็นเหมือนพัดใบหน้าที่อ่อนโยนของเขามีได้แสดงออกอันใด ดูเหมือนว่าใบหน้าของเขาเผยให้เห็นรัศมีที่รุนแรงซึ่งมิดอดคล้องกับอายุของตนเอง หลี่เว่ยหยางหัวเราะและกล่าวว่า เมื่อครู่ เจ้ากล่าวว่าตนเองโตแล้วมิใช่หรือ นี่เป็นพฤติกรรมของผู้ใหญ่หรือ เขาไม่ตอบกลับหลี่เว่ยหยางจึงเอื้อมมือไปดึงเขาขึ้นมา ขณะที่หลี่หมินเต๋อปัดมือของนางออกโดยไม่กล่าวอันใด หลี่เว่ยหยางเย้ยเขาอยู่ในใจเด็กผู้นี้ทำตัวมีน่ารักเอาเสียเลย หลี่หมินเต๋อลุกขึ้นยืนทันทีแต่น่าเสียดายที่เมื่อเขาก้าวมาด้านหน้าเขาก็ล้มลง ขาเจ้าพลิกหรือ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่126ช่วยข้าด้วย หลี่เว่ยหยางจับตัวเขาและดึงเขากลับมาได้สำเร็จ นางถอนหายใจอย่างช่วยมิได้ น้องสาม เจ้าต้องการให้ข้าเป็นหวัดพร้อมกับเจ้าใช่นั้นหรือ หลี่หมินเต๋อกุมใบหน้าของตนเองและเขายังคงอารมณ์เสียอยู่ เจ้ามีอันใดอยู่ในอ้อมแขน มันปูดออกมาหลี่เว่ยหยางเอ่ยถามอย่างสงสัย มิมีอันใด นางจ้องมองเขาอย่างสงสัย มันมิมีอันใดจริงๆหรือ เขากอดอกขณะที่กล่าวว่า มันเป็นเพียงของเล่นล้ำค่าของข้า แต่มันเปรียบมิได้กับสิ่งที่รัชทายาทมอบให้ท่านหรอก หลี่เว่ยหยางนิ่งไป เจ้าเตรียมของขวัญให้ข้าด้วยหรือ ความเขินอายปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลี่หมินเต๋อทันที หลังจากนั้นมินานเขาก็พยักหน้ายืนยัน หลี่เว่ยหยางตกใจเล็กน้อยและรู้สึกมิสบายใจอยู่ภายใน นางทราบว่าหมินเต๋อเป็นเด็กขี้เหงาเพราะความแก่แดดเขาฉลาดและอ่อนไหว กว่าผู้ใหญ่มากซึ่งทำให้คนอื่นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกรักใคร่ หลี่หมินเต๋อหยิบไม้แกะสลักออกจากอกของเขาช้าๆหลี่เว่ยหยางจ้องมองสิ่งนั้นด้วยความงุนงง มันเป็นตุ๊กตาที่ดูเหมือนจะเป็นรูปกระต่าย มันดูเหมือนท่านหรือไม่หลี่หมินเต๋อเอวถามนางอย่างพอใจหลี่เว่ยหยางมิได้มีเจตนาที่จะทำให้เขาเสียใจจึงกล่าวเพียงว่า ใช่มันดูคล้ายมาก เจ้าทำเองหรือ ใช่ หลี่หมอนเต๋อกล่าวขณะที่ยิ้มอย่างมีความสุข มันงดงามมาก หลี่เว่ยหยางยกของขวัญของเขาขึ้นมาดูอย่างพิจารณา แม้ว่างานไม้จะขาดขาดหายหายแต่ทุกเส้นและมุมก็มีความโค้งมน จะเห็นได้ว่ามีความพยายามอย่างมากในเรื่องนี้หมินเต๋อมีน้ำใจกับข้ามากเกินไปหลี่หมินเต๋อยิ้มกว้างและนางสังเกตเห็นนิ้วมือของเขาอันเล็กน้อยจึงขมวดคิ้วขึ้น นางคว้ามือของเขาทันทีและที่ปลายนิ้วนั้นเห็นว่ามีรอยแผลและมีร่องรอยด้านที่นิ้วนั้น นี่เจ้าได้รับบาดเจ็บที่นิ้วหรือหลี่หมินเต๋อดึงมือของตนเองกลับมาซ่อนทันที ข้ามิได้เป็นอันใด เห็นได้ชัดว่าเขาบาดเจ็บที่นิ้วแต่เขาปฏิเสธ ดวงตาของหลี่เว่ยหยางมืดมิดราวกับกลางคืน ขนตาที่งอนยาวของนางกระพริบอยู่ใต้ดวงตาของนางจนกลายเป็นเงา ในที่สุดนางก็ยิ้มอย่างร่าเริงและกล่าวว่า ข้าจะเก็บรักษาของขวัญชิ้นนี้ให้ดีที่สุด ดังคำกล่าวที่ว่าไปซุบซิบนินทาซ้ำบ่อยพอสองก็จะยอมรับว่าเป็นความจริง เหตุการณ์ที่แพร่กระจายผ่านปากของผู้คนจำนวนมากย่อมเกินจริงอย่างหลีกเลี่ยงมิได้ นอกจากนี้ในคืนนั้นในงานเลี้ยงยังมีขุนนางและสุภาพสตรี ในครอบครัวหลายคนมาร่วมตัวด้วยและพวกนางก็ชอบนินทาคนอื่น ในไม่ช้าทั้งเมืองหลวงก็ได้ทราบข่าวเกี่ยวกับบุตรชายคนโตของท่านอำมาตย์หลี่ ที่กลับมาจากการศึกษาที่เมืองอื่นแล้ว แท้จริงแล้วเขาเป็นคนเสเพลที่มีสาวใช้เป็นนางบำเรอก่อนที่จะแต่งงาน และยังเป็นต้นเหตุการตายของสาวใช้ผู้นั้นอีก ฮูหยินใหญ่คิดหาวิธีทุกอย่างเพื่อระงับข่าวลือนี้มิให้แพร่กระจายออกไป แต่ข่าวลือก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆผู้คนต่างก็ซุบซิบนินทาและกระจายข่าวอีกทั้งยังเพิ่มรายละเอียดของตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้เหตุการณ์นี้มีสีสันมากขึ้นและกลายเป็นหัวข้อยอดนิยมในหมู่สาธารณชน ในท้ายที่สุดข่าวลือนี้ได้พัฒนาไปสู่สิ่งนี้ลูกชายคนโตของบ้านตระกูลหลี่ และกระทำชำเราสาวใช้จนทำให้สาวใช้ผู้นี้ฆ่าตัวตายในวันที่มีงานเลี้ยง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ข่าวลือนี้ได้แพร่กระจายไปยังพระราชวังซึ่งทำให้จักรพรรดิโกรธเคืองมาก เนื่องจากพระองค์มีความตั้งใจที่จะแต่งตั้งให้หลี่หมินเฟิงเป็นข้าราชการในราชสำนัก พระองค์มิเพียงระงับแผนการทั้งหมดที่สนับสนุนความตั้งใจของตนเองเท่านั้น แต่ยังทรงดุด่าองค์ชายสามซึ่งเป็นผู้ยื่นข้อเสนอนี้ด้วย องค์ชายสามซึ่งเป็นผู้ที่มีความคิดรอบคอบอยู่เสมอคิดว่า หากพระองค์ทรงทูลเสนอเพื่อช่วยเหลือหมินเฟิง ตนเองจะได้รับความกรุณาจากท่านอำมาตย์หลี่ และจะได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมที่สามารถนำไปใช้ได้ในภายหน้า เขาไม่คาดคิดว่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนี่เป็นความผิดพลาดที่หาได้ยากในรอบหลายปี ในตอนบ่ายของวันนั้นฮูหยินใหญ่พาหลี่จางเล่อมาที่ห้องโถง ของบรรพบุรุษเพื่อเยี่ยมหลี่หมินเฟิงที่ถูกขังไว้ หลี่หมินเฟิงนั่งอยู่หน้าโต๊ะด้วยความสับสนผิวของเขาหมองคล้ำและดวงตาของเขาขาวซีด อีกทั้งใบหน้าของเขานั้นช่างหม่นหมอง ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้เขาเฝ้าแต่ครุ่นคิด และมิเข้าใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้น จากความรู้ที่สั่งสมมาทั้งทางด้านวิชาการและประสบการณ์การเดินทางเขานั้น เห็นได้ชัดว่าเหนือกว่าเด็กสาวอายุ13ปีผู้นี้มาก และเกิดความสูญเสียครั้งใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไร เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตนเองตกหลุมพรางของหลี่เว่ยหยางซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งนางเป็นเพียงเด็กสาวจากชนบทที่มิมีความสามารถอันใดเลย และมิมีมุมมองทางด้านการเมืองด้วยซ้ำ มิหนำซ้ำเรื่องนี้ยังแพร่กระจายเข้าไปถึงทางราชสำนักอีก พี่ใหญ่ท่านกลายเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร หลี่จางเล่อแทบจะกล่าวมิออก เมื่อคุณชายใหญ่เห็นผู้เป็นมารดาจึงรีบวิ่งเข้ามาหาทันที ท่านแม่ช่วยข้าออกไปจากที่นี่ ข้ามิสามารถทนได้อีกต่อไปแล้ว ตอนที่127ไร้กาจ หลี่จางเล่อขมวดคิ้วและแสดงสีหน้าลังเลใจก่อนที่จะกล่าวว่า ในช่วง10วันที่ผ่านมานี้เราพยายามทุกวิถีทางแล้ว แต่ท่านพ่อยังคงต้องการกักขังท่านเป็นเวลาอย่างน้อย1 เดือน เป็นไปไม่ได้ หลี่หมินเฟิงส่งเสียงดัง ข้าเป็นบุตรชายที่รักที่สุดของท่านพ่อ เขาจะทำกับข้าเช่นนี้ได้อย่างไร หมินเฟิงอาจจะมิทราบถึงเหตุผลที่แท้จริง แต่ดวงตาของเขาคมชัดขึ้นด้วยความรู้สึกเคียดแค้นอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ และร่างนั้นได้สั่นสะท้านเหมือนใบไม้ที่กำลังจะร่วงหล่น หลี่จางเล่อกล่าวว่า พี่ชายใหญ่ ท่านพ่อโกรธมาก ตอนนี้ทุกคนในเมืองหลวงต่างก็ซุบซิบนินทาเกี่ยวกับเรื่องของท่าน ท่านพ่อให้ความสำคัญกับเรื่องชื่อเสียงของบ้านตระกูลหลี่ของเราเป็นอย่างมาก ดังนั้นสิ่งที่ท่านทำลงไปจึงเป็นสิ่งที่ท่านพ่อยอมรับไม่ได้ ไม่ว่าพวกเจ้าจะได้ยินมาว่าอย่างไรก็ตาม แต่ข้าขอกล่าวตามตรงว่าทุกอย่างเป็นเรื่องโกหก เห็นได้ชัดว่ามันเป็นศพแล้ว มันจะวิ่งขึ้นไปบนต้นบ๊วยเพื่อแขวนคอตนเองได้อย่างไร มันคือหลี่เว่ยหยางนางผู้หญิงสารเลวที่วางแผนทุกอย่าง ข้าจะต้องจัดการกับนางให้เร็วที่สุด เขากล่าวขณะที่จับไหล่ของหลี่จางเล่อและเขย่าร่างของนางด้วยกำลังทั้งหมด พร้อมกับตะโกนด้วยเสียงที่ดังมาก ใบหน้าที่หล่อเหลาและสง่างามของเขาหายไปจนหมดสิ้นและในตอนนี้ หลี่จางเล่ออยู่ในอาการตกตะลึงและนางเกิดความรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ใบหน้าของหลี่หมินเฟิงนั้นทำให้นางนึกถึงสัตว์ร้ายที่มีความอาฆาตพยาบาทและตอนนี้เขาได้สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปแล้ว ผู้หญิงใหญ่พุ่งตัวมาข้างหน้าด้วยความร้อนรน และตบที่ใบหน้าของหลี่หมินเฟิงอย่างไร้ความปราณี ข้าต้องการให้เจ้ามีสติให้มากกว่านี้ หากเจ้ายังทำตัวหุนหันพลันแล่นเช่นนี้ คงจะต้องตกหลุมพรางของหลี่เว่ยหยางอีกก็เท่านั้น ตอนนี้นางซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดและแน่นอนว่า กำลังเฝ้าดูพวกเราตกอยู่ในความยากลำบากและกลายเป็นบ้าในที่สุด หลี่หมินเฟิงผงะและจ้องมองไปยังผู้เป็นมารดาอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็เผยให้เห็นสีหน้าแห่งความอับอาย มันช่างน่าเสียดายที่เขาเป็นผู้ชายและมักจะโอ้อวดว่าตนเองมีพรสวรรค์ แต่ในตอนนี้นิสัยของเขามิหนักแน่นเมื่อเทียบกับมารดาผู้ซึ่งอยู่ตรงหน้าของตนเองในตอนนี้ ความรู้สึกผิดและความอับอายค่อยๆ เผยออกมาบนใบหน้าของเขาจากนั้นเขาจึงคลายมือออก หลังจากนั้นมินานนะเขาได้พบว่าฮูหยินใหญ่เผยให้เห็นสัญญาณของวัยชราอย่างน่าปวดร้าว มิเพียงแต่มีเส้นสีเงินงอกที่โผล่ออกมาจากผมด้านข้างเท่านั้น แต่ยังมีริ้วรอยปรากฏขึ้นที่บริเวณหางตาของนางอีกด้วย และในขณะนี้ดวงตาคู่นั้นได้เผยให้เห็นถึงความรู้สึกของความกังวลใจเป็นอย่างมาก มารดาของเขามีความรู้สึกวิตกกังวลภายในหัวใจอย่างเห็นได้ชัด และเขาเกิดความรู้สึกประหลาดใจอีกครั้งกับสิ่งนี้ มีหลี่เว่ยหยางเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถบีบบังคับ ให้มารดาของเขาตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ได้ นี่มันเกิดอันใดขึ้น ใบหน้าของหลี่เว่ยหยางลอยอยู่ในความคิดคำนึงของเขา และมันทำให้เขาโกรธแค้นจนสามารถที่จะฆ่านางได้ จากนั้นดวงตาของเขาหม่นหมองลงในทันที พร้อมกับสีหน้าที่สลดลงอย่างเห็นได้ชัดขณะที่กล่าวออกมาว่า ท่านแม่ข้าพ่ายแพ้ให้แก่เด็กสาวผู้นั้นได้อย่างไร ฮูหยินใหญ่กล่าวอย่างเย็นชาว่า ข้าเคยตักเตือนเจ้าทั้งสองคนครั้งแล้วครั้งเล่าว่า หลี่เว่ยหยางผู้นี้เป็นหญิงสาวที่มีความโหดเหี้ยมและเลือดเย็น เราจะต้องทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังและรอบคอบเป็นที่สุด โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการนางแต่เจ้าสองคนไม่เคยฟังข้าเลย นางสังเกตเห็นความตั้งใจที่จะฆ่าในดวงตาของบุตรชาย จึงถอนหายใจออกมาอย่างมิสามารถควบคุมได้และกล่าวว่า มันเป็นความผิดของข้าด้วยที่เลี้ยงดูเจ้าทั้งสองคนดีเกินไป ทุกอย่างในชีวิตของพวกเจ้าดำเนินมาอย่างราบรื่นเป็นเวลานาน จึงทำให้เจ้าทั้งสองคนมิสามารถทนกับอุปสรรคเล็กน้อยนี้ได้ หลี่หมินเฟิงกล่าวด้วยความโกรธแค้น และการแสดงออกของเขาเหมือนกับหมาป่าที่ได้รับบาดเจ็บและจนตรอก แต่นางทำให้ข้าต้องทนทุกข์ทรมานถึงเพียงนี้ เขามองว่าตนเองเป็นผู้ซึ่งมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นจึงคิดว่าการกำจัดหลี่เว่ยหยางนั้นเป็นเพียงเรื่องที่เล็กน้อย แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะกลับกลายเป็นตัวของเขาเองที่กำลังจะถูกกำจัด ฮูหยินใหญ่แสดงรอยยิ้มเล็กน้อยซึ่งเป็นรอยยิ้ม ที่สามารถทำให้กระดูกสันหลังของผู้คนสั่นสะท้านได้ก่อนที่จะกล่าวว่า ในตอนนี้หากเจ้ายังคงสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นอีก มันจะทำให้ท่านพ่อเบื่อหน่ายในตัวของเจ้ามากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นผู้คนในเมืองหลวงทั้งหมดกำลังกล่าวถึงเหตุการณ์นี้ หากเจ้าออกไปภายนอก จะนำความอัปยศสูมาสู่ตนเอง ดังนั้นควรอยู่ที่นี่จะดีกว่าและคิดทบทวนว่าเจ้าทำผิดพลาดตรงไหน หลี่หมินเฟิงเผยให้เห็นความลังเลใจในการแสดงออกของเขา หลี่จางเล่อกล่าวอย่างเย็นชา พี่ชายใหญ่ เป็นเพราะท่านใจอ่อนจนเกินไป หากท่านจัดการกับจือหยานก่อนหน้านี้เหตุการณ์นี้อาจจะไม่เกิดขึ้นหลี่หมินเฟิงรู้สึกละอายใจเล็กน้อยเพราะนางกล่าวได้ถูกต้อง เขามีความสนใจในตัวของจือหยานแต่ในฐานะน้องสาว นางจึงมิมีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเขา ฮูหยินใหญ่จ้องมองไปยังหลี่จางเล่อขณะที่กล่าวว่า หากมิใช่เจ้าที่ยุยงพี่ชายของตนเอง ผู้ชายอย่างเขาจะพาตนเองเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างไร ใบหน้าของหลี่จางเล่อซีดลงทันที นางมิสามารถแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดได้ ภายใต้การแสดงออกที่เข้มงวดของฮูหยินใหญ่ ท่านแม่หากเราปล่อยให้หลี่เว่ยหยางด้วยใจเช่นนี้จะมิเป็นประโยชน์ต่อพี่ชายใหญ่เลย ฮูหยินใหญ่กล่าวอย่างเย็นชาว่า เจ้าทั้งคู่ ในการจัดการกับหลี่เว่ยหยางนั้นเราต้องรอโอกาสที่เหมาะสม ตอนนี้นางคือสุภาพสตรีแห่งอันผิงซึ่งมันเป็นการยากที่จะจัดการกับนางในตอนนี้ ท่านแม่ท่านเคยกล่าวว่าให้พวกเรารอโอกาส และเมื่อใดมันจึงจะถึงโอกาสนั้นเสียทีหลี่จางเล่อกล่าวออกมาขณะที่ขมวดคิ้วแน่น จากนั้นรอยยิ้มที่มิสามารถอธิบายได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของฮูหยินใหญ่ เร็วๆนี้ เมื่อได้ยินดังนั้น สีหน้าของหลี่หมินเฟิงและหลี่จางเล่อต่างก็แสดงถึงความประหลาดใจ ฮูหยินใหญ่จึงกล่าวกับบุตรชายของตนเองว่า เจ้าจงอยู่ที่นี่และลองไตร่ตรองด้วยความคิดที่มีสติของเจ้าดูถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ในที่สุดข้าจะคิดหาวิธีที่จะปล่อยให้เจ้าออกไปจากที่นี่ให้ได้ สำหรับเจ้าจางเล่อ ในช่วงนี้อย่าได้ปะทะกับนางเด็กนั่นอีก แม่จะทำให้นางหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในมิช้า เมื่อเดินออกมาจากห้องโถงบรรพบุรุษแล้วหลี่จางเล่อดมิได้ที่จะเอ่ยถามว่า ท่านแม่ท่านมีแผนแล้วหรือ ฮูหยินใหญ่ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แต่มิได้กล่าวอันใดออกมา หลี่จางเล่อมีความสนใจอย่างมากในเรื่องเกี่ยวกับความตาย ที่กำลังจะเกิดขึ้นของหลี่เว่ยหยางนางกล่าวว่า ท่านแม่ต้องการความช่วยเหลือจากข้าหรือไม่ ฮูหยินใหญ่จ้องมองไปที่นางอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า เจ้าไม่ควรกังวลใจทำเพียงแค่สร้างภาพพจน์ที่ดีงามต่อหน้าผู้อื่นก็นับว่าเพียงพอแล้ว หลี่จางเล่อหน้าแดงด้วยความเขินอายและกล่าวว่า ต้องขอโทษท่านแม่ด้วยที่บุตรสาวผู้นี้เอาแต่ใจตนเองมาโดยตลอด ฮูหยินใหญ่ยิ้มและกล่าวว่า ไม่ว่าหลี่เว่ยหยางจะเป็นเซียนจูหรือองค์หญิงก็มิใช่สิ่งที่สำคัญ เพราะมีสิ่งหนึ่งที่นางมิสามารถแข่งขันกับเจ้าได้ เจ้าสังเกตเห็นหรือไม่ว่าในคืนนั้นในงานเลี้ยง มีบุรุษหนุ่มหลายท่านที่จ้องมองเจ้าด้วยความหลงไหล โดยเฉพาะองค์ชายห้าผู้นั้นเมื่อคืนท่านพ่อของเจ้าเล่าให้ข้าฟังว่า องค์ชายห้ามีความตั้งใจที่จะขอเจ้าแต่งงาน หลี่จางเล่อขมวดคิ้วและร้องถามด้วยความตกใจว่า ท่านพ่อตกลงแล้วหรือ ฮูหยินใหญ่ส่ายหัวและกล่าวว่า ท่านแม่ขององค์ชายห้าเป็นที่โปรดปรานตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ ดังนั้นองค์ชายห้าจึงต้องได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้ด้วยอย่างแน่นอน แต่ท่านพ่อของเจ้ากล่าวว่าผู้ที่มีโอกาสขึ้นครองบัลลังก์มากที่สุดคือองค์รัชทายาท หรือไม่ก็องค์ชายเจ็ดอันเป็นที่รักของจักรพรรดิ ส่วนองค์ชายห้านั้นเขายังขาดประสบการณ์อยู่มาก นั่นหมายความว่าพวกเขาได้ตัดสินใจแล้วว่า จะอยู่ข้างเดียวกับองค์รัชทายาทหรือองค์ชายเจ็ด เมื่อได้ยินอย่างนั้นหลี่จางเล่อจึงเกิดความรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยในแววตาของนาง และนางมิทรายว่าเหตุใดใบหน้าที่หล่อเหลาขององค์ชายสามจึงปรากฏขึ้นในมโนนึกของตนเอง ผู้เป็นมารดาตบหลังมือของนางอย่างแผ่วเบาขณะที่กล่าวว่า เจ้าจะต้องแต่งตัวให้งดงามและดูดีอยู่เสมอ แล้วเราจะใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เจ้าเข้าใจหรือไม่ นับตั้งแต่ฮูหยินใหญ่ไปเยี่ยมหลี่หมินเฟิงในห้องโถงบรรพบุรุษและตักเตือนหลี่จางเล่อในครั้งนั้นแล้ว หลี่เว่ยหยางก็ค้นพบว่า มีเพียงแต่ข่าวเกี่ยวกับการอดข้าวประท้วง ของคุณชายใหญ่เท่านั้นที่ห้องโถงบรรพบุรุษ แม้แต่หลี่จางเล่อก็ทำตัวเป็นปกติและมีความประพฤติที่ดีมากขึ้นจนน่าสงสัย และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อได้เห็นฮูหยินใหญ่ผู้นี้อีกครั้ง นางก็แต่งตัวดีกว่าเมื่อก่อนมากอย่างเห็นได้ชัด หลี่เว่ยหยางสามารถเดาได้อย่างชัดเจนว่า เป็นเพราะฮูหยินใหญ่คงจะกำลังเตรียมวางแผนที่จะจัดการกับนาง หรือพี่สาวของนางกำลังใช้ความงามของตนเองเป็นอาวุธในการทำสิ่งที่พิเศษ หลังจากนั้น1 เดือนหลี่หมินเฟิงก็ได้รับการปล่อยตัวออกจากห้องโถงบรรพบุรุษ ร่องรอยของความโกรธแค้นที่มีต่อหลี่เว่ยหยางมิสามารถมองเห็นได้ บนใบหน้าของเขาแม้แต่น้อยด้วยความเฉลียวฉลาด อย่างไรก็ตามภายใต้การแสดงออกที่เงียบสงบนั้นเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวอย่างแน่นอน ตอนที่ 128 ลางร้าย หลังจากความโกลาหลในบ้านตระกูลหลี่ได้ผ่านพ้นไปแล้วสักระยะหนึ่ง และฮูหยินใหญ่ได้ฟื้นคืนกลับมาสู่ความสงบอีกครั้ง แต่ช่วงเวลาที่สงบสุขนี้เกิดขึ้นได้มินานนัก เพราะหลังจากนั้นมินานนักได้เกิดโรคระบาดร้ายแรงขึ้นที่ต่างเมือง ท่ามกลางผู้ประสบภัยพิบัติเหล่านั้นมีการแพร่กระจายของโรค ซึ่งเกิดจากการที่พวกเขาฝังศพผู้ติดโรคม้าวัวและแกะลงในพื้นดินทันที และเมื่อเกิดฝนตกขึ้นพฤติกรรมเช่นนี้จึงทำให้เชื้อโรคไหลลงสู่แหล่งน้ำ โดยมิได้ตั้งใจทำให้มีผู้ติดเชื้อมากยิ่งขึ้น จักรพรรดิได้ทรงส่งเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จำนวนมากไปยังพื้นที่ภัยพิบัติเพื่อรักษาโรคระบาดนั้น และในที่สุดก็สามารถควบคุมสถานการณ์ให้กลับสู่สภาวะปกติได้ แต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่เดินทางกลับมายังเมืองหลวงหลายคนติดโรคระบาดจึงส่งผลให้ เกิดโรคระบาดในเขตเมืองหลวงเช่นเดียวกัน แต่เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ให้ความสำคัญกับการรักษาโรคระบาดดังกล่าวเป็นอย่างมาก และพวกเขาทำงานกันอย่างหนักหน่วง จนสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว แต่น่าเสียดายสำหรับกลุ่มขุนนางบางท่านที่มีสุขภาพอ่อนแอจึงไม่สามารถรักษาให้หายได้ เมื่อเกิดการติดเชื้อจากโรคระบาด เจ้าหน้าที่ของทางราชสำนักที่มีตำแหน่งสูง 3-4 คนเสียชีวิตติดต่อกัน ทำให้เกิดความตกใจและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ท่านอำมาตย์หลี่เกิดความรู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากจนทำให้นอนมิค่อยหลับในช่วงนี้ เมื่อฮูหยินใหญ่เห็นสภาวการเป็นเช่นนี้แล้ว จึงเกิดความคิดในใจขึ้นมาว่าโอกาสของตนเองมาถึงแล้ว ในคืนนั้นหลี่เสี่ยวรั้นกำลังพลิกตัวไปมาด้วยความกระสับกระส่ายเนื่องจากความกังวลภายในหัวใจ ในขณะนั้นฮูหยินใหญ่ได้ลุกขึ้นนั่งพร้อมกับเหงื่อที่ไหลท่วมบริเวณหน้าผากของตนเอง พร้อมกับอาการตื่นตระหนกหลี่เสี่ยวรันรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นฮูหยินใหญ่แสดงอาการเช่นนั้นและได้เอ่ยถามออกมาว่า ฮูหยินเจ้าเป็นอันใดไป นางแสดงอาการบางอย่างออกมาที่บ่งบอกถึงความสับสน ภายในใจและกล่าวบางอย่างที่มิสามารถจับใจความได้หลี่เซียวรันรู้สึกกังวลใจและกล่าวว่า เกิดอันใดขึ้น แสงเทียนที่สาดส่องมาทำให้หลี่เซียวรันสังเกตเห็นว่า ข้างของฮูหยินใหญ่มีอาการสั่นสะท้าน ราวกับว่ากำลังตกใจกลัวบางอย่างและขอบตาที่เขียวคล้ำ นั้นบ่งบอกถึงความวิตกกังวลภายในใจอย่างเห็นได้ชัด ฮูหยินใหญ่กอดตัวเองไว้แน่นขณะที่ร่างของนางสั่นสะท้านพร้อมกับดวงตาที่เบิกกว้าง ท่านพี่ข้าฝันร้ายมันน่ากลัวมาก และเมื่อรู้ว่านางเพียงแค่ฝันร้ายหลี่เซียวหรันจึงล้มตัวลงนอน และเห็นได้ชัดว่าเขามิได้ใส่ใจในสิ่งที่นางกล่าวเลยแม้แต่น้อย ฮูหยินใหญ่จึงเกิดความรู้สึกโกรธอยู่ข้างใน แต่นางพยายามอดกลั้นเอาไว้และกล่าวว่า เมื่อครู่ข้าฝันถึงคนที่ทำจากไม้หลายคน และในมือของพวกเขามีไม้ที่พวกเขาใช้ทุบตีท่านพี่ เมื่อได้ยินเช่นนี้การแสดงออกของหลี่เซียวหรันก็แย่ลงทันทีเขากล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า นี่มันเป็นความฝันแบบใดกัน ฮูหยินใหญ่แสดงสีหน้าหนักใจและหลังจากนั้นมินานนางก็กล่าวขึ้นว่า ความฝันนี้อาจจะเป็นลางบอกเหตุได้หรือไม่หลี่เซียวหรันไม่ได้กล่าวอันใดออกมาและมีแต่เพียงความรู้สึกกังวลใจที่เกิดขึ้นมาภายในเท่านั้น ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงเมื่อ20 ปีที่แล้วในตอนที่จักรพรรดิขึ้นครองราชย์ได้เพียงมีนาน ในปีนั้นช่วงฤดูร้อนเกิดภัยแล้งอย่างหนัก และพวกต้องการแย่งชิงราชบัลลังก์ในเมืองหลวงได้ใช้วิธีการอันชั่วร้ายของพวกเขาในการชักจูงสามัญชน บางคนถึงกับก่อความวุ่นวายในข้างหลังขององค์จักรพรรดิ โดยการแนะนำให้นางสนมใช้วิธีการเกี่ยวกับมนต์ดำและคุณไสยบางอย่าง เมื่อความลับถูกเปิดเผยเหล่านางสนมในวังหลังต่างก็เกิดความอิจฉาริษยาซึ่งกัน และกล่าวหาอีกฝ่ายว่าสาปแช่งองค์จักรพรรดิ จักรพรรดิทรงพิโรธและสั่งให้ค้นหาทั้งเมืองหลวง รวมทั้งในตำหนักของนางสนมและบ้านของสามัญชนหลายคน ภายใต้การทรมานอย่างรุนแรงจึงได้พบสิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับลัทธิมนต์ดำนี้ สาวใช้และนางสนมของจักรพรรดิยอมรับว่าพวกนางถูกมนต์สะกดโดยไสยศาสตร์และใช้ลัทธิมนต์ดำ เพื่อสาปแช่งจักรพรรดิและสาวใช้และนางสนมคนอื่นๆในวังหลวง เหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ผู้บริสุทธิ์จำนวนมากและทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากด้วยเช่นกัน ผลที่ตามมาคือจักรพรรดิทรงรับสั่งว่าผู้ใดก็ตามที่พบว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับลัทธิมนต์ดำจะต้องถูกประหารชีวิตหรือเนรเทศ โดยไม่คำนึงถึงอายุหรือเพศแต่อย่างใด ตอนนี้ฮูหยินใหญ่มีความฝันเช่นนี้มันบอกล่วงหน้าถึงอะไรบางอย่างหรือไม่ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หลี่เสี่ยวหรันจึงนึกถึงการแพร่ระบาดของโรคระบาดเมื่อเร็วๆนี้ จึงทำให้เขานอนมิหลับตลอดทั้งคืน ฮูหยินใหญ่ฝันถึงคนที่จากไม้และมันกำลังพุ่งเป้าไปที่เขามันเป็นลางบอกเหตุร้ายหรือไม่ ความคิดนี้ทำให้เขาเกิดความกังวลใจและมีอาการประหม่าเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และในช่วงกลางดึกได้ยินเสียงที่บริเวณหน้าต่าง ซึ่งปลุกให้หลี่เว่ยหยางตื่นขึ้นจากการหลับไหล ไปจือรีบไปดูทันทีและกล่าวด้วยความรำคาญใจว่า คุณหนูมันเป็นแค่เสียงลมมิมีอันใดบ่าวปิดมันเรียบร้อยแล้ว หลี่เว่ยหยางไม่รู้ว่าเหตุใดจึงมีเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากของตนเอง นางจึงเช็ดมันเบาๆแล้วล้มตัวลงนอนอีกครั้ง นางไม่รู้ว่าเหตุใดนางจึงมีความรู้สึกว่าความหายนะกำลังจะมา และมีลางสังหรณ์ที่เป็นลางร้ายเกิดขึ้นในหัวใจ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ